อ่าพวกฟิสิกส์มันจะแตกต่างจาก ยี่สิบสอง ขึ้นมาเล็กน้อยครับทำให้ดูสมจริงฮะ นี่ครับผมตรงนี้ พื้นดินมันยุบได้ทุกคนนะฮะเหมือนว่าถ้าเป็นผิวมันนุ่มๆเนี่ย ดูครับเป็นรอยล้อแท็กยุบลงไปเลยครับผมสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator ยี่สิบห้า นะครับผมเราก็อยู่กับช่องน้ำป๊อป สามดี เช่นเคยนะครับผมนะฮะสำหรับ อี พี นี้พาทุกคนมาดูสมบุญพัฒนาครับผมนะฮะ ก็มาอยู่ในเวอร์ชันของ Farming Simulator ยี่สิบห้า ครับผมดู ความคมความชัดของ ตัวเกมฮะ สมจริงขึ้นเลยทุกคนนะผมนะฮะนี่ดู ให้ดูแบบ ไกลๆก่อนทุกคนนะ <laughs> เอออันนี้เป็นตู้แอร์ครับผมนะฮะ เลดยกคันครับผมนะฮะนี่โหสุดจัดเนี่ยผมอืม อ่ะเดี๋ยวผมพาดูรอบๆก่อนนะครับผม นี่ตัวนี้เป็นตัว สองพันยี่สิบสี่นะครับผมนะฮะ มาในโทนสีฟ้า สีฟ้าออกเขาเรียกสีฟ้าอะไรแบบนี้ฟ้าครามครามหรือเปล่าทุกคน <laughs> แล้วก็ตัดด้วยเลสทุกคนนะครับผมนะฮะ สติกเกอร์สีฟ้าเหมือนกันครับผมนะฮะ แล้วก็ปากเกี่ยวนี่เลส เกือบทั้งหมดนะครับผมนะฮะอืม เนี่ย ฝาครอบสายพานครับตัดเลเซอร์มาครับผมนะฮะนี่ดูสวยจัดครับผม ปากเกี่ยวหนวดเกี่ยวเลสหมดเลยนะฮะ ชุดนี้อืตัว housing นะครับหรือว่าตุ๊กตาของ แบริ่งฮะ <laughs> ต้องเป็นเหล็กครับผมนะเพราะต้องการความแข็งแรงนะครับนี่ ฝั่งนี้ก็เป็น หม้อน้ำการหม้อน้ำครับตัดเลเซอร์นะครับผมนะฮะ อืม แหมสวยงามมากครับผม ช่วงล่างเป็นเลสนะครับผมนะฮะแล้วก็ทำสีครับผมสีฟ้าเลยแล้วกันนะ เขาเรียกว่าสีฟ้าแล้วกันนะครับผมนะ <laughs> แล้วก็เดินท่อครับโบสองลูกฮะอือหือเครื่องยนต์ก็เช่นเคยครับ เจ โอ แปด ซี ฮะ เครื่องยนต์ยอดฮิตนี่ครับผมช่วงล่างเขา น่าจะเป็นตัวเดินยี่สิบสองนะครับผมนะเท่ากันนะครับ หน้าหลัง ยี่สิบสองนิ้วฮะ แต่รถจริงผมไม่รู้นะฮะ <laughs> น่าจะ ตัวเดินหน้าน่าจะเป็นยี่สิบนะฮะเท่าที่จำได้ครับผม อ่ะเดี๋ยวพาขึ้นไปดู เฮ้ย บันไดอันนี้ทำไมมันติดกันตรงนี้วะ อืมเป็นของตัวร่มแน่เลยฮะทุกคน <laughs> เออมั่วเหมือนกันนี่แหละ มุมมองภายในอือหือ แหม ไม่ได้ไม่ได้ใส่กล้องมาทุกคนนะครับลืมฮะ แล้วก็ตัว ตัวแอร์เนี่ยยกขึ้นลงได้ครับ นี่ อุ้มครับอันนี้ผมลองเกี่ยวนิดหน่อยครับ <laughs> สมบุญพัฒนาครับ อุ้มด้านบนครับเป็นรูปรถเกี่ยวแล้วก็ เป็นเบาะอะไรก็ไม่รู้ครับ นะฮะเป็นแนววัยรุ่นนะฮะ เออรถนี้เป็นแนววัยรุ่นนะทุกคนนะครับ ดูจี๊ดจ๊าดเลยทุกคนนะอ่าทดสอบก่อนเกี่ยวนะครับผมนะอืม แต่ลมเป็นไง นี่แต่ลมดังนะฮะ อ่ะยกปากเกี่ยวครับ ต้องยกหัวขึ้นหน่อยนะเดี๋ยวมันชน <laughs> โอเคครับผม เราลองไปเกี่ยวกันดูครับ นี่การหมุนแบบคล่องตัวทุกคนนะ นี่เป็นไง ตาลายดีไหมฮะ <laughs> อันนี้เป็นข้าวแบบเมืองนอกครับผมนะฮะ อ่ะทดสอบเกี่ยวกันเลย ข้าวแบบเมืองนอกครับผม ข้าวแบบนาดำนาไทยครับผมนะฮะผม ทำไว้แค่พวกคูโบต้าครับพวกรถเกี่ยวขนาดเล็กครับผมนะฮะ ยังไม่ได้ทำ รุ่นใหญ่นะ รุ่นใหญ่ก็เป็นเกี่ยว นาของ เมืองนอกนะครับผมนี่เอฟเฟกต์ครับอือหือฟางพุ่งๆครับผม ควันฝุ่นออกครบฮะ เอ้ย เหมือนมีวงๆอะไรตรงท่อ ข้างบนข้าวทุกคนนะ เอฟเฟกต์ของควันนะครับ เนี่ยฮะ เฮ้ยโอ้โห อืมตัวนี้ไม่ตรงทุกคน ตัวปล่อยข้าวด้านบนเนี่ยผมก็ลืมดูฮะ เสียงรถนี่เป็นของเดิมอยู่นะฮะ เอฟเฟกต์ปากข้าวครับนี่เป็นไง แหม ม้วนเข้าไปเลยครับตรงช่องนะ <laughs> เดี๋ยวผมไปแก้เอฟเฟกต์ด้านบนก่อนนี้ครับผมนะขัดตาขัดหูขัดตานะครับผมนะ <laughs> นะฮะแก้เรียบร้อยครับผมนะฮะดูว่ามันตรงไหมฮะ ตรงท่อข้าวด้านบนครับโอเคครับเรียบร้อยครับตรงนะครับ นี่ จวดจวดกันต่อครับผม แหม สวยจริงๆครับเกมนี้ ใสเลยครับผมนะฮะภาพนี่ ดูใสครับ นี่ดูมุมนี้ ช่วงนี้ก็ลงคลิป Farming ยี่สิบห้า ยาวๆเลยทุกคนนะครับผมนะฮะ ยอดวิวกำลังดีครับผมนะ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามารับชมด้วยแล้วกันเนาะนะฮะเป็นกำลังใจให้นะครับผมนะฮะใครที่ชื่นชอบมาฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะผมนะฮะ ส่วนใครที่อยากได้ mod ไปเล่นเนี่ยผมนะฮะในเกม Farming นะมี ทุกเวอร์ชันเลยทุกคนนะผมนะก็สามารถติดต่อที่เพจ ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ มีรถทุกแนวครับผมนะฮะ ก็ลองเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง TikTok ด้วยนะครับผมนะ ภายใต้ ชื่อเลยนะครับผมนะป๊อป สาม ดี ฮะ นี่ ตอนนี้ผมใช้เพจสำรองนะครับผมนะฮะมีผู้ติดตามน้อยนะครับผมนะฮะเพราะว่าเพจหลักนี่ มีเพจหลักสองเพจครับ ก็ เข้าไปแก้ไขไม่ได้ครับผมนะ ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรครับผม ก็ต้องรอดูประมาณหนึ่งเดือนครับว่าเขาจะเปิดให้ ใช้งานได้ปกติหรือเปล่าครับผมถ้างั้นก็ต้องเปลี่ยนมาใช้เพจใหม่อีกแล้วนะทุกคนนะ <laughs> ความเร็วเกี่ยวอยู่ที่เก้านะครับผมตอนนี้อืม ว่ากำลังพอดีครับ เท่ากับรถจริงครับประมาณนี้ ถ้าลงเนินก็จะวิ่งเร็วหน่อย <laughs> เป็นที่เนินด้วยนะทุกคน ลงเนินขึ้นเนินก็จะ ความอ่าความเร็วก็จะ drop ลงฮะ นี่เอฟเฟกต์ข้าวม้วนครับ เวลาเลี้ยวก็จะช้าหน่อยฮะ ต้องไปเปลี่ยนเครื่องยนต์ครับผมนะฮะ ในโค้ดนะ <laughs> ใส่เครื่องยนต์มาแบบว่า แรงม้าต่ำไปครับ ทำให้รถไม่ค่อยมีกำลังครับ มันจะ อ่าพวกฟิสิกส์มันจะแตกต่างจาก ยี่สิบสองขึ้นมาเล็กน้อยครับทำให้ดูสมจริงฮะ นี่ครับผมตรงนี้ พื้นดินมันยุบได้ทุกคนนะฮะเหมือนว่าถ้าเป็นผิวมันนุ่มๆเนี่ย ดูครับเป็นรอยล้อแท็กยุบลงไปเลยครับผม เออ ตามน้ำหนักรถเลยนะครับ ผมเคยใส่น้ำหนักรถไปที่ เยอะๆนะครับผมนะฮะ พอมันลงที่นาปุ๊บ มันเหมือนจะจมเลยทุกคนนะครับไปไม่ได้นะทุกคนนะผมต้องแก้น้ำหนักให้มัน พอดีพอดีฮะ <laughs> เออเนี่ย ทำมาดีมากเลยฮะ เวอร์ชันนี้ ของใหม่ก็ต้อง พัฒนากว่าอันเก่าอยู่แล้วทุกคนเนี่ยผมนะ <laughs> ทำมาแบบเดิมทำเพื่ออะไรฮะทุกคนเออนะ นี่ เพราะว่าเราเกี่ยวสวนทางนะทุกคนเนี่ยผม ต้องวนไปทางซ้ายนะ เพราะว่าคันชักนี่อยู่ด้านซ้ายครับ นี่ ไปครับลุย นี่ครับจวดครับผม มาเกี่ยวลงหน่อยเอ้ย <laughs> หัว เอาตัวเอลงหน่อยฮะ จะได้มองเห็น ชัดๆ อืม เอ้ สวยงามจริงฮะ ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามนะครับผมช่องน้าป๊อป สามดี ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาที่ผมอัพคลิปนะผมแล้วก็ อาจจะมีโปรโมชั่นต่างๆครับ จะได้แบบทันนะผมนะ เพราะว่าผมก็จะ มีกำหนดเวลาครับผมนะในการจัดโปรนั่นเองนะครับ ไปครับผมยาวไปฮะ ตอนนี้เป็นท่าขึ้นเนินครับผมนะฮะ ทำให้รถนี่อืดลงเลยทุกคน นี่ฝั่งนู้นก็เป็นทีมงานศักดิ์พัฒนาครับด้านหลังฮะ <laughs> นี่ดูข้าวมันลอย <laughs> เท่ดีนะทุกคน ก็ ยังเอฟเฟกต์ยังลอยๆอยู่ทุกคนนะครับผมยังไม่ค่อย สมจริงเท่าไหร่นะ หรือเป็นที่ปากเกี่ยวแล้วเพราะว่าปากเกี่ยวเราเป็น ปากเกี่ยวที่แปลงมาครับ <laughs> แต่ว่าดูช่องที่มันดูดเข้าไปก็โอเคนะพอได้ฮะ ยอมรับได้ทุกคนครับ นี่ดูช่องนี้ สมจริงนะครับพอประมาณอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถอยถอยถอย เสียงนี้เป็นเสียงเดิมของตัวเกมนะครับผมยังไม่ได้ ทำการ modify ครับ อันนี้ผมทยอยแปลง เล่นทีละคันครับยังไม่ได้อัปเกรดเรื่องเสียงนะ รู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนโค้ดนะทุกคนครับ แต่ก็ไม่ยากเกินครับผมเพราะว่าเราต้องไล่ดู มันไม่ได้ยากครับผมนะฮะ หลักการการเขียนโค้ดก็คือ ตำแหน่งที่อยู่ของไฟล์ครับเราหาให้มันเจอฮะแล้วก็ <laughs> เอาไฟล์ เอาไฟล์ใหม่ที่เราแปลงหรือว่าตัดต่อมาครับผมไปลงแทนที่นั่นเอง แต่ตอนนี้มัน อ่าในโค้ดนี้ค่อนข้างที่จะว่าเขาเขียนแบบซับซ้อนนะ เขาเรียกว่าหลายหลายชั้นนะครับผมนะ โค้ดหลักโค้ดรองครับผมนะ น่าจะสามชั้นนะครับ บางอันผมลองแกะดูนะครับใน โค้ดของล้อนะฮะ เขียนสามชั้นนะครับผมต้องไล่นะตาม จริงมันก็ไม่ได้ยากครับแค่ยังไม่ได้ทำนะ นี่เอฟเฟกต์ฟางพุ่งๆครับสวยฮะทุกคน ถือว่าถือว่าค่อนข้างดีฮะ นี่ รู้สึกว่ามันเกี่ยวช้าไปหน่อยครับเป็นเนินนะทุกคน ก็ตอนนี้ เอฟ ซี ขอมาหลายรุ่นครับผมนะ อย่างเช่น สิริเจริญแล้วก็สิทธิ์เจริญฮะ ที่ขอมาก็เดี๋ยวผมทยอยจัดให้แล้วกันนะครับ สิทธิ์เจริญนี่ทำไว้อยู่แล้วครับผมนะแต่ว่าเวอร์ชันยี่สิบห้ายังไม่ยังไม่ลงครับ แล้วก็ สิริเจริญก็ รูปทรงใกล้เคียงกันครับต่างแค่พวกสติกเกอร์เล็กน้อย เพราะว่าอู่บางอู่นี่ เอารถ ของ เขาเรียกอะไรนะ อีกอู่หนึ่งครับไปเปลี่ยนแค่สติกเกอร์นะครับผมนะ ส่วนใหญ่เป็นถ้าแบบชื่อ เขาเรียกอะไรนะ เป็นรถที่เป็นรถเจ้าของนะครับผมนะฮะไม่ใช่รถที่ว่าทำขายนะรถอู่นะฮะก็จะ ชื่อก็จะเยอะนะครับผมนะฮะ ตามชื่อเจ้าของรถนะครับผม ส่วนรถที่ผลิต ขายจริงก็จะมีไม่กี่ไม่กี่อู่ครับที่เป็นชื่อดังๆครับผมนะ อย่างเช่นปันเจริญครับ สมบุญครับผมแล้วก็ รถอู่ก็จะมี เท่าที่รู้จักนะ เป็นโชคทวีครับผมนะฮะ โชคทวีผมยังไม่ค่อยได้ทำครับเพราะว่าลายลายของโชคทวีนี่ ส่วนใหญ่เป็นการ์ตูนหมดเลยฮะ แต่ละคันนี่มันไม่ซ้ำกันครับผมนะ <laughs> ก็เลย ติดตามยากครับเพราะว่าเขาเรียกอะไรอ่ะอืม เอกลักษณ์ จับจุดไม่ได้เอกลักษณ์ของ อันนี้ครับผมผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำนะเพราะว่ารูปรูป ของทางอูนี่เปลี่ยนไปเรื่อยเลยครับ มีรูปสติ๊กเกอร์นะ รูปการ์ตูนครับผมอันนี้ผมก็ กลัวโดนเรื่อง ลิขสิทธิ์ของการ์ตูนครับเพราะ <laughs> การ์ตูนข้างนอกนะ เออ อาจจะไม่มีผลก็ได้ครับผม แต่ผมก็ save ไปก่อนนะ ขนาด เพจของ Facebook ครับโพสต์แค่ เลขกองสลากครับผมนะฮะยังโดนปิดเลยทุกคน <laughs> โอ้เสี่ยงครับผม ต้องระวังต้องระวัง เฮ้เกี่ยวช้าครับผมคลิปนี้ก็ น่าจะ ไม่ไม่จบนะทุกคนนะครับผมนะ <laughs> ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับผมนะฮะก็ อย่าลืมข่าวสารต่างๆก็จะลงไว้ในเพจครับ ก็รอดูเพจใหม่เพจเก่าครับที่โดนปิดไปครับผมหรือว่าโดนบล็อกไปฮะ จะเข้าได้หรือเปล่านะ นั้นก็จะใช้เพจใหม่ครับรอดูอีกสัก วันที่สิบหกครับผมครบหนึ่งเดือนนะฮะ <laughs> สิบหก ธันวาคมครับผมนะฮะครบหนึ่งเดือนนะ ก็มาลุ้นกันครับผมนะฮะฝากเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันเนาะนะฮะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนนะครับผมนะฮะ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครับผม อี พี หน้านะบ๊ายบายครับผม